เออโอเค โอ้โห กว่าจะได้เริ่มเล่นนี่กูเอาซะมืดใช่ไหม เอ้ย โอเคมา ก่อนอื่นนะครับผมคิดว่า เราจะต้องมาทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับฟาร์มนี้กัน เดี๋ยว คิดนะ ผมจะให้ ผมไม่ค่อยชัวร์ว่ะ ไม่ร้อน ร้อนมาก เอาจริงนะตอนนี้ห้องผมอุณหภูมิประมาณ อุ้ย เช็ด เอ้ย ชึบ ว้าย ร้อน เอ้ยเอ้ย เกือบตก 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 เฮีย โอเค เดี๋ยว ทำไงวะ ฮึบ เจ๊ เฮ้ย เจ๊ เอ้ย ไม่ติด เรียบร้อยฮะ <laughs> ไอ้เชี่ยต้องไปเอาของมาเพิ่ม เดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวก่อนนะครับ ทุกคน ก่อนอื่น เราจะมาทำ ฟาร์มให้มันเสร็จกัน ว่าแต่ชิบหายแล้วกูไม่มี อุปกรณ์รีเซ็ตเทอรี่อื่นเลย อ่า เอาถังน้ำก่อนแล้วกัน เชี่ยแล้วเราไม่มีบล็อกหินเลยเหรอ จบแล้วชีวิต อานาคิน ข้าอยู่ที่สูงกว่า เจ้าทำอะไรได้ โอเคฮะ เดี๋ยว โหลาวาตกไปสักลึกเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทุกคน เดี๋ยวนะ เปิดกล้อง โอ้โห ไม่มีบล็อกหินเลยละ โอ้ เช็ด ไม่มีหินเลยสักอัน หมายความว่าไงวะ เอ้ย เอ้ย เราต้องพยายามเดิน ต่อไป เปิด โอ้เชี่ย เออ เอานี่ก็ได้ <laughs> ไม่มีบล็อกหินเลยอะ ทำเป็นบล็อก บล็อกอะไรสักอย่างครับ อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น <laughs> โอเค เดี๋ยวนะ ผมจะต้องทำฟาร์มให้เสร็จนะทุกคน เฮ้ย ขั้นแรกเราจะต้องตักลาวาก่อน อืม ไม่งั้นมันไม่เสร็จสักทีอะ เราเอาลาวาที่ได้มาวางตรงนี้ แล้วก็ขุดบล็อกหินตรงนี้ ปึ๊บ มันก็จะเป็น ฟาร์มที่สมบูรณ์แบบ เราไม่ เอ้ย เรา อ้าว ไม่เห็น pickaxe อ้าวเชี่ย น้ำเร็วกว่าจริงด้วย ผมคิดว่า โอ้ยเช็ด อุ้ยเกือบตก เกือบตก เอื้อ ผมคิดว่านะ ตอนนี้ทุกคน ผมคิดว่า เออ ผมต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเตียงให้ได้ ผม แล้วมันบั๊กอะไรวะเนี่ย ไม่เห็น pickaxe อะ เออ แปง โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้อง ว่าแต่ทำไมไม่มีหินเลยวะ เออ งงกับตัวเองวะเนี่ย อ๋อ เราตก map ไปนี่วะ ใช่แล้ว เพื่อนฝูง นายได้ตก map ไปนี่นะ นายได้ตก map ไป นายก็เลยไม่มี pickaxe เอ้า พูดอะไรผิดอีกแล้วเนี่ย <laughs> งงกับตัวเองว่ะชีวิต นายได้ตกลงไปอะนะ นายตกไปยังจุดต่ำสุดเลยนะ เออโอ้ยเชี่ย เจ็บ <laughs> โอเคนะ ตอนนี้ร้อนมากเลยนะนาย นายรู้ไหมว่า กูร้อน <laughs> เหี้ยกูไม่เคยร้อนเลย เออ เอ้ย ใคร ไอ้ทุกคนฮะ ใครพอจะมีวิธีที่ทำให้ ขนแกะมันฟื้นคืนมาได้บ้างเนี่ย ผมอยากรู้แค่นี้แหละ แต่ pickaxe มัน bug จริงด้วยเว้ย ไม่เห็นเว้ย อุ้ยแล้ว pickaxe ก็ไม่มี เฮ้ยอย่ามี creeper นะ ขอร้อง ขอร้องละ ไม่อยาก อยากได้เหล็กอะ อุ้ยเชี่ย เฮ้ยเชี่ย เชี่ย เชี่ย อย่ามา อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง โอ้ย โอ้ย โอ้ยสะดุ้ง ไอ้ creeper นี่กูจบเห่นะ บอกเลยว่าจบเห่เลยไม่มีเหี้ยอะไรเหลือเลย เฮ้ย ทุบบล็อกไปกัน ไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่มันกลายเป็นไม้ อุ้ยเชี่ย ไป ไอ้เชี่ย อย่า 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 อย่ามาใกล้ จะมาเส้นเดียว ไม่ใช่ แมงมุมไม่เยอะเชียว อยากได้ อยากได้ โอ้ย แล้วทองมาเรื่อยๆ แต่ไม่มีเหล็กให้ขุดเนี่ย หมายความว่าไงวะเนี่ย เออ จะ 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 ไม่มี วิเชียโอ้ย ลาก่อน <laughs> เอาสะดุ้งเลย อุ้ย อุ้ย น้องวัว เดี๋ยว เอ้า เออ ถือว่าไม่เห็นอะไรก็แล้วกันนะ <laughs> ชิบหายละ เดี๋ยวนะ ผมจะต้องทำทางขึ้นให้สัตว์มันขึ้นไปได้ก่อน อืม เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมจะต้องทำเตียงให้ได้วะ ไม่งั้น monster มันจะเกิดมาเรื่อยๆเลยวะ โอเค เดี๋ยว ขี้ระแวงสุดอะ เออ เล่นอย่างระแวงเลย คือแบบ ไม่กล้าขยับซ้าย ขยับขวา ขยับหน้า ขยับหลัง เลย เก็บหินเก็บดาบเก็บอะไรไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่มีอะไรจะเหลือใช้ละ เออ เราเป็นอะไรกับการสลับของขึ้นไปลงมาเนี่ย เวน โอ้ยร้อนมากเลยอะ โอ้ยเหงื่อเต็มหน้าเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวขอครับเป็น pickaxe ไว้ก่อน เราจะต้อง safety เพราะว่าเราตายแล้ว เกิดใหม่บ่ได้เด้อ โอเคเก็บเก็บทุกอย่างไว้ อ้าว โอ้ย pickaxe เหล็กเราก็มีทำไมไม่เอาไปใช้วะโอ้ ท้อตัวเองไอ้เหี้ย โอ้โหท้อเลยอะ ทองตั้งหลายก้อนอู้เชย ก็ไม่อยากจะพูดคำหยาบกับตัวเองมากหรอกเออแต่ไม่ อุ้ยไม่สะดุ้ง <laughs> โอเคเข้ามาละ เออผมว่าแม่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีนะ เราเอาบล็อกวางตรงนั้นนะให้สัตว์มันวิ่งเข้าไปเองอะเออเราไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย ปึ๊บ อย่ามีซอมบี้นะ อย่าอย่า อย่าอย่าบอกนะว่าเราได้อะไรเนี่ย อย่าบอกนะวิชุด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 ยังไม่ใส่โอเค เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะต้องแก้ไขตรงไอ้ฟาร์ม ฟาร์มอะไรวะฟาร์มหินมั้งเออ รู้สึกว่ายังจะทำผิดอยู่อะ เปิดบล็อกอยู่วะเนี่ย โอ้ยร้อนมาก โอ้ยร้อนร้อนจนท้อเลย อ่านหน้าจอไหมเนี่ย โอ้ยโอ้เปิดขึ้นมา ไม่มีสีแดงนี่กูท้อนะ <laughs> ไม่มีสีแดงคือโอ้ยเหี้ยเอ้ยกูทำไปทำไมเนี่ย คือเอาจริงช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเออแม่งทำคลิปแล้วมัน สนุกขึ้นมานิดหน่อยนะ เออเริ่มมีคนดูแล้วรู้สึกว่าสนุกว่ะ เราทำไปก็แบบเออมันมีก็ อุ้ย เมื่อกี้ยังมืดๆอยู่เลยหันมาอีกทีเช้าละ เออช่างมัน เดี๋ยวเราเก็บ pickaxe ไว้ก่อน รู้สึกเสียงแหบๆไหมเป็นหวัดหรือเปล่าวะ โอเคฮะเดี๋ยวเรา มาทำเป็นฟาร์มของ หินก่อน ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะทำผิด ทำให้ไอตัวของ เขาเรียกว่าอะไรลาวาเออไอตัวของลาวามันไหลเร็วเกินไป ไม่ลาวาไหลถูกต้องแล้วแต่น้ำอ่ะมันไหลเร็วเกินไป เออ ดังนั้นเราจะต้องขยายพื้นที่เว้ย เพื่อให้ อ้อเบื่อตัวเอง เออ ได้สักทีเวง เอ้ยโอ้โอ้ยสะดุ้ง เออ กูชีเบล อืม โอ้ยร้อนร้อนมาก เราจะมาทำฟาร์มหิน ซึ่ง เออ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมคิดว่าผมอยากจะให้หญ้ามันแพร่กระจายนะ เพื่อที่แบบเราจะได้เป็น อืม เรามาทำกิจกรรมยำบ้าง อู้ shit holy shit เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ บอกตัวเองอ่ะ เดี๋ยวนะ คิดอะไรอยู่ไอ้เหี้ย คิดไม่ออก อ๋อ เราจำเป็นต้องเอาถัง แล้วถังอยู่ข้างบนด้วยนะ ประเด็น เออ ขี้เกียจจัด เจอ เออ ขึ้นมาง่ายนะ แต่ตอนลงอ่ะ รู้สึกว่าลำบากชีวิตสุดๆ อืม ลงลงไงวะเนี่ย เออ ลงไงอะ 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 <laughs> ทำทางขึ้นที่แบบ ลงไม่ เอ้ย เกือบตก <laughs> ทำทางขึ้นที่แบบตัวเองลงไม่ได้อะ ไอ้เชี่ยเอ้ย ทำทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ บอกตัวเองอ่ะ เดี๋ยวนะ คิดดีๆก่อน จะทำอะไรเนี่ย อ้อ งง ตัก ขุด น้ำมันไหลเร็วไปว่ะ หรือว่า หรือว่า หรือว่าอะไรวะ คิดไม่ออก ฮึบ อื้อหือ น้ำไหลเร็วไปว่ะ เราจะต้องทำให้น้ำมัน อุ้ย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 สะดุ้ง เกือบตก เอ้ย อื้อหือ น้ำไหลเร็วไปฮะทุกคน ผมคิดว่านะ น้ำมันไหลเร็วไปว่ะ เนี่ย โอ้โห ลาวาไหลอย่างช้าเลย อ้าว แล้วทำไมกูไม่ใช้ pickaxe ขุดล่ะ เฮ้ย อ้าว เชี่ย ฮึบ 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 ท้อว่ะ น้ำวางตรงนี้อ่ะถูกละ แต่ว่าลาวาต้องขยับมามุมนี้ เออ perfect ในที่สุดเราก็ทำได้สักทีสินะ เฮ้ย เดี๋ยว เราต้องขยับอะปึ๊บ อ้าว โหย เวเนย <laughs> โอ้กูท้อโอ้ยเหี้ยกูทำมาตั้งนานทำทำไมวะเนี่ย โอ้ไปช่างแม่ง อ๋อโอ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยท้อมากกูอุตส่าห์ทำตั้งนานไอ้เหี้ยพังจบจบเลย แม่งเอ้ย รวมไข่เป็นชิ้นเดียว เหี้ยกูทำตั้งนานกูทำทำไมวะเนี่ยไอ้เวรเนี่ยโอเค ผมคิดว่า ผมจะทำชั้นที่สองแทนแล้วกัน ไอ้เหี้ยกูท้อกับช็อตเมื่อกี้มาก เวรเอ้ย เราจะไปทำฐานชั้นที่สองนะเพื่อว่าเราจะได้ไปขุดบล็อกอยู่ข้างล่างกันนะครับทุกคน อืม อืม เปลี่ยนความคิดละไอสัตว์กูไม่ทำเหี้ยอะไรละ เอออืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า วางบล็อกไป วางบล็อก เฮ้ย เราขึ้นไปหายใจก่อน เดี๋ยวให้ลงมาอีก เอ้ยเอ้ยอืม เอ้ย ขึ้น ขึ้น ขึ้นยังไงวะ เนี่ย เฮ้ย ยังไม่ตกว่ะ เออ slow motion deep and clean deep deep กูทำอะไรวะเนี่ย กูถามตัวเองเนี่ย กูทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย บล็อกไม่มี เราตกมาไกลยัง ตกแมปตอนไหนเนี่ย เราจะตกแมปตอนไหน เออโอเค เราขึ้นได้ละ เฮ้ย มาสะเพนยาเจ้า เราก็โดดเข้าไปปึ๊บ เราขึ้นมา นี่ไง เออ โอเค นี่ เราก็ทำชั้นสองได้ละ ว่าแต่จะขึ้นจะลงไง เดี๋ยว ไม่ยากค่ะทุกคน นี่ เราก็เอาบล็อกมา เฮ้ย เราเสียถังน้ำกับน้ำนี่ไปไม่ได้ เมื่อกี้เราเสียส้นตีนอะไรไปนะ <laughs> เมื่อกี้เราเสียแล้วว่าไป กลายเป็นส้นตีนไปแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรทุกคน เราจะมาทำฟาร์มกันดีกว่า เออไหนๆก็เสียไปละ มา ทำเป็นฟาร์มธัญญาหาร ล้านแปด โอ้ท้อ คุยกับตัวเอง โอ้ยรู้สึกร้อนมาก โอ้ย นี่ ผมเปลี่ยนละ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำแผนเป็น อืม โอเคครับทุกคน ตอนนี้ เราเปลี่ยนแผนกันดีกว่า ตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำฟาร์มให้เสร็จเว้ย แต่ตอนนี้มาเปลี่ยนแผนดีกว่า เราจะมาขยายพื้นที่เพื่อให้หญ้ามัน ฟื้นฟู ไม่ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่เรียกว่าฟื้นฟูเว้ย มันเรียกว่าทำให้หญ้ามันแพร่กระจายออกไปเว้ย เพื่อที่จะให้เรามี แบบที่ยังเป็นพื้นหญ้าอยู่ เออ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่า เออ แล้วผมก็จะทำเป็น ฐานข้างล่างเพื่อที่แบบเราจะได้ไปยืนฟาร์มอยู่ข้างล่างเว้ย ซึ่งเราจะไม่ต้องมารับ damage กับ creeper กับอะไรพวกนี้เว้ย เออ เชี่ยกูฉลาดจังวะ เชยทำไมกูฉลาดขนาดนี้วะเนี่ย มา เดี๋ยว ตอนนี้ผมคิดว่า เราต้องใช้ดินเว้ย เราต้องใช้ดินมหาศาล เราต้องใช้ เศษขยะมหาศาล เราเอาเป็นไม้ดีกว่า เพราะว่าไม้มัน เราไม่เอาไม้โอ๊กดิ เราไม่เอาไม้โอ๊ก เราต้องใช้ไม้ อุ้ยแล้วกูสลับอะไรวะเนี่ย <laughs> เหมือนตัวเอง ไม้อะไรวะ โอ๊กเล็ก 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 ไม้โอ๊ก ไม้โอ๊ก ไม้โฮก อันนี้ก็โอ๊ก อันนี้ก็โอ๊ก แล้วมึงก็จ่ายทำเหี้ยอะไรเนี่ย บ่นตัวเองอะ อืม โอเคฮะ ตอนนี้ อุปกรณ์ Legendary ต่างๆ น่าจะครบละ จริงไหมวะ ถามตัวเองเนี่ย จริงไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาทำเป็นฐานชั้นที่สองดีกว่า อุ้ย เอ้ย มาแล้ว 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 เออ ในที่ เอ้ย กูนั่งอยู่ <laughs> สงสัยตัวเองว่า <laughs> ตอนนี้กูนั่งอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ในที่สุด อ้าว อ้าว แล้วเราปิดทางข้างล่างแล้วเราจะลงไปไงวะเนี่ย เออ เออ เยี่ยม เป็นหวัดอะ เจอ เดี๋ยวนะ เราจะลงไปแล้วนะ เฮ้ย เจอ เออ อือหือ <laughs> เสียงแปะนี่มันแบบ ไพเราะจริงๆ อืม โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าเราอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดไป ต่ำเกินไป ดังนั้น ทำอะไรวะเนี่ย อ่า แบบนี้ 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 ชูก้า ชูก้ารุน ดูคลิปผมแล้ว อย่าลืมกดใจนะ เหี้ยอะไร <laughs> กด subscribe ดิ เออ แล้วก็ผมตั้งใจนะฮะว่า ในเดือนเมษาเนี่ย เราจะต้องทำยอด subscribe ให้ได้เท่าไหร่วะ เออ กูคิดเอง กูยังถามตัวเองเนี่ย กูต้องได้ยอด subscribe เพิ่มเท่าไหร่ เออ ผมตั้งเป้าหมายไว้นะฮะว่าเดือนนี้ยอด subscribe ผมจะต้องอยู่ที่ สามพัน นะฮะ ก็ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าชอบก็ เออ ดูเพลินๆ เออ เราต้องเปลี่ยนสโลแกนปะ เอาแบบ นั่ง ดู ผมเล่นตอนกินข้าว เออ เป็นไงวะ ดู perfect ไหม เอ้ย ถามตัวเองเนี่ย นี่ work work this work work สุด <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ย อ้าว ทำทำไมอายบ้านนา กูทำทำ อืม ไอ้แบตจะหมดแล้วอ่ะ โอ้ เออ วันนี้เราก็ทำเป็นส่วนของไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาเล่นต่อแล้วค่อยค่อยมาอัดคลิปเพิ่มกัน บอกตัวเองนะเนี่ย บอกตัวเอง ตอนนี้บอกตัวเองอยู่ <laughs> คนเหี้ย โอเค อึ๊บ อืม แจ่ม โอเค เราก็ทำเป็น อึ๊บ perfect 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 สุดๆ แต่ตอนนี้กูจะอ้อมไปฝั่งโน้นไงวะ เออ นี่ไง นี่ไง เราจะทำฐานชีวประวัติของ โอ้เฮียเอ้ย แล้วกูจะเดินไปไงวะเนี่ย โอ้ติดซ้ายติดขวา นั่งหงุดหงิด หงุดหงิดตัวเองเนี่ยแหละไอสัตว์ วางบล็อกได้โง่มาก เออ กูยอมใจตัวเองจริงๆ อืม ตอนนี้เราก็ปักทอสซะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อตอนวันพรุ่งนี้ ตอนนี้แบตจะหมดละ เอ้ยเดี๋ยว กูได้ยินเสียงซอมบี้ไหม ไม่รู้ ปักทอส เยี่ยม แจ่ม โอเคฮะ เดี๋ยว ผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นต่อ เออ